มันล่ะ ท่านเสือมันอีกแล้ว โอ้ ชุดใหญ่เลยเอฟเอฟเลย เฮ้ยแป๊วใช่ โอ้คุณน่ะ ไงเตียวดิแหมันแล้วแหพอยิ้มมันล่ะ โอ้แหกไม่แหกมันวะ <laughs> ฮะ อะไร โอ้ เดี๋ยววันที่นั่น ฮะพี่น้องญาติโยมนี่หมานแล้วหมานแล้ว หมานปลาคอแล้ว โอ้แหหมานปลาคอเหรอพี่น้องพ่อกันอีกคลิปที่สองหมานแล้วหมานแล้ว เดี๋ยวกำลัง เก็บไปอยู่คู่ โอ้นี่ปลาปลา อ่ะนี่ชีวิตหาอยากหากิน ชาวอีสานของเฮาเนาะเปล่า หากินแบบนี้แหละ หากินแบบนี้ก็บ่ได้กินเด้ <laughs> อ่า นะเดี๋ยวไป พ้อกันอยู่บ้านบ้านอยู่ โคกหนองนา พ้อกันอยู่โคกหนองนา เราเก็บ บรรยากาศให้เราอยู่โคกหนองนาอีกทีนึง นะ อ่าโอเคแล้วแม่นวะ <laughs> โอเคโอเค ตอนนี้ก็ผ่านแล้ว ยัง หัน โอ้ว่าสิเมื่อคือหมานเด้อวะ เออ ไปล้างแข้งกับหมานนี่คนมันสิหมาน เนาะ อ่ะ เดินทางกลับ กลับไปพ้อกันอยู่ โคกหนองนานะ โอ้บรรยากาศสุดยอดเลย บรรยากาศหนาวขนาด วิวก็งาม อ่ะเดี๋ยวไปกันอยู่โคกหนองนาพี่น้องญาติโยม เดี๋ยวพระอาจารย์จะไปเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งอีกอยู่โคกหนองนา เดี๋ยวฮะโคกหนองนาแล้วจะถ่ายให้เบิ่งอีก ครับ สวยงามมากสวยงามมากเป็นภูเขา สองภู ภูน้อยนี่แหละพระอาจารย์ขึ้นไป ออกแปลวกำลังขึ้นมา กำลังจะสิพากันเดิน ทางกลับ เดินทางกลับ กำลังจะเดินทางกลับ โคกหนองนา ไปไปก่อน นี่ก็เป็นผู้ ออกแปลวเดินทางกลับก่อนแล้ว ก็เป็นภูเขา ยิบ ทางกลับเราไปพ้อกันอยู่โคกหนองนาเนาะยิบเนาะ โอ้ล่มขนาดนั้น วีวี หนาว ล่มพี่น้องญาติโยม เป็นภูเขาแล้วล่มต้นภู เลย ลมต้นภู วีวีกับลมวีวี แล้วถ่ายโยนทาง ถ่ายมันโยนทางกัน จาก เดี๋ยวเดินทาง ครับเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ โคกหนองนา เก็บภาพบรรยากาศพี่น้องเรื่องอยู่โคกหนองนา พ้อกันอยู่ จากภูเขาภูเขาพี่น้องญาติโยมมันลมอาจจะบ่ได้ยินเสียงพระอาจารย์เด้ เนาะ เอาลมแห้งขนาด ครับครับ วิ่งกำลังออกมา ย่างกำลังออกมาคือกัน กำลังขี่รถออกมา พระอาจารย์ก็ มาฮอด โคกหนองนาที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศ มาถึงโคกหนองนาแล้ว โคกหนองนาพ่อแปลวแล้วโคกหนองนาเพิ่น ฮะ
เราไปยังสิเดือน
ไปก็พองามพุ่นเด้พุ่นเด้กำลังออกมา
ไปยัง
พองามเลยไป ประธานเตะน้ำประธานเพิ่น อืม เพิ่นแฮงบ่ได้มีมื้อเช้าได้เพิ่นมาหาหมู่นั่น เนาะประธาน
ตัดผมอยู่เด้อ
เออคันสั้นน่ะบ่จักเรื่องหรอกหมู่ไปไสบ่รู้เรื่องหรอกเพิ่น โอ้ยเพิ่นบ่ต้องคังแน่ดอก ฮอด โคกหนองนาแล้ว เอ้ยเบิ่งบรรยากาศอยู่โคกหนองนาพี่น้องกันโยมหลังจาก มาพ้อกันอยู่หั่นต่อด้วย อี พี สอง อี พี สองโคกหนองนา ฮอดโคกหนองนาแล้วอ่ะเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศทางหลังกล้อง โคกหนองนา เพิ่นออกมาหาไข่อยู่เด้
ว่านแห่เลยที่เดียว
ก็ว่านติล่ะ
เนี่ยมาหาดังละผม หาเสือลูกพี่เชียงกันวะกำลังกินดังไฟเอานี่กันเลยดอก
เออ
หาไปเสือดอกอยู่
<laughs>
ใบชาติจะเอาดอกผมอยู่นั่นจะ คนมาเดียว นั่งเขากันโทษห้ากูมารับ
โทรไป
กูมารับ
รถเนาะ
โทรตอนไหน
เอากี่เสียงเมื่อยโทรว่าจะเอาตอนเด้อ เอาคนเลือกเอาพี่ โอ้ยอยู่เมื่อยโทร
มันบ่มีคลื่น คลื่นบ่มีเลย นี่ไปหาคลื่นแล้วยังโทรหาเจ้าติดนั่นเนาะเปล่านั่งอยู่ดอนเก่าเลย โอ้ตัวงามเนาะ ตัวงาม
โตแล้ว
คัดเบิดนั่นนั่น
นั่น ใช้โทรมา
เดี๋ยว
งามบ่
สะดุ้งไปสะดุ้งข้า
คนมันนะสิดุงเลย
ไอ้ยังไง
เอาเฮ็ดยัง
จ้าฉัน
ไม่ต้องมีเฮ็ดได้บอกให้เฮ็ดได้ที่ปากเดือดไปที่เนาะ
หัวหน้าเพิ่นแล้วโทรมา
โอ้อันหน้าไหน
มาเสียง มาเสียงโทรมา
ไปเข้าไปกินเหมือนกันมามาคบขาเพียงว่าบ่ต้องไปห้องยา
บอกปลาทูปลาทูอยู่แท่น
ย่านหมาคบขาเหรอ
มาคบขาย่าแล้วยันมาคบขา เนี่ยละอย่างว่ายันมาคบขาตัวนั้น
บอกปลาทูไปเอาให้
ไผจะไปเอา
ยังยังบ้า
ว่า ว่านั่นได้
ยัง
ลงมาพี่บ่
พี่แล้วอยู่พี่โคกน้องหน้าพี่
ผมไม่บ่ลงมาพี่
เออก็ลงมาโคกน้องหน้าของเงินพี่
เจ้าได้เราบ่ได้อยู่เนี่ย
เออเออสิลงไปเลยเดี๋ยวนี้
อ่าอ่า อยู่ไสดัน มันบ่จักโคกน้องหน้าบ่
อยากนำหาแต่กันนะ
อืมโทรหาแต่กันมันมีโทรเท้าก็ได้
มันว่ามีคู่มือนี่โทรเป็นโทรเลยเพิ่น
ได้เนาะ
เออ
โทรบ่ทันมันบ่คุ้มค่าเงิน
จะจำมาละหายแต่ท่านหนึ่ง
ให้ให้
หายจาก
ว่าได้
มาแล้วครับ
ง่ายปานนั้นบ่คือโตไปเอาปลานิลอยู่นั่น
บ่ได้อยู่แล้วอยู่ป่าพี่มาสันกับป่าอยู่ป่า
เป็นได้ยอดวิวขึ้นอยู่บ่ยอดเงินน่ะ
ยังยังยัง
สิได้เลย
ขึ้นแล้วที่ไหนเราเนี่ย ที่ไหนเราเงินมา
ฮะ
มันไปตัว
เออวันไปก็บ่ไป
เปิดได้บัญชีหมอเนี่ย
อ่าอ่าแค่นี้ละ
เออตายไปสิ
เปิดบัญชีแล้ว
ยืมเงินมาเปิดบัญชีกับพ่อแห้งแล้วก็คือปั่นดอกอยู่ไว้เงินมือ
เปิดบัญชีแล้ว
เอ้ยต้องใจเย็น
ว้ายเย็นบ่ได้เด้อ
มัน
ๆบ่ห่วงประธานคันได้เปิดบัญชีเลยเขาเขาถามเอาหมายเลขบัญชีแล้วบ่ต้องห่วง
มันเข้าเข้ามันนี่ไปไหนแล้วเอามามันนี่
เข้าแล้ว
เอามามันนี่แล้วฉลอง
ก้อนบ่ได้ไข่นั่นไข่นี่เออเงินตายหาลายเลย
จะหายตายจนเบิดเลยบ่ได้เงินนี่วะ
มีแต่สิเข้า
บ่เรือจะหายจนบ่ได้ในคนนี่
มีแต่สิเข้า
ตัวงามนี่เนาะ
มีแต่สิเข้า
โอ้ยก็งามเลยเนาะปะซิว
ตัวงาม
ซิวบ่อึดดังเนาะ ตามผู้เจ้าตามผู้เจ้าอะไรกว่า
มือก็มาน้อย
บ่อึดผู้เจ้าเราน่ะ
อืม
เดี๋ยวหาชื่อเรื่องเนี่ยลงน้ำเนี่ยแก้วมันยากเก็บบ้าน
ถ้าแปลวบ่เห็นทางนี้ก็ไหว
ไว้ธรรมดานะไปลงเลยเนาะ
ทางนี้
เนี่ยพอลงแล้วเที่ยวลงแล้ว
เอาไปบทห้าอย่างนี้เดี๋ยวนี้
โอ้ไปไปไปว่าว่าบ่ท่าจังนี้เพิ่นว่าสิเว้า
ลงน้ำมีส่วนรวมได้ไหม
เนาะ
โอ้ย
ว่าสิเว้าว่าเฮาบ่ท่า
ไปหาเลาะเลย
อันนี้หมอหรือว่าเฮ้ยเขาไปเลยนี่เพิ่งละแต่เสียงไป
ไปกับเราสิลง
เอาละท่าว่า
ผมจะพอ
ว่าเฮาบ่ท่า
ผม
เอาละท่าเพิ่นอยู่
ลงกันแล้วอยู่เลย นั่นกันนะ
ลงแล้ว
หาอาหารนี่ของบ่ได้
มา
มันเจ้าหลายบ่ที่
โอ้อีหยังอัน อาหาร แก้ว
นี่เที่ยงท่านเมื่อเฮือนบ่เนี่ยนี่
เนี่ยคือลงมาแต่เฮือนเลย
เอ้ยจักอยู่ท่านเมื่อเอาเถือบ่เนี่ย
เมื่อเมื่อเครือขันเอาแล้วแล้วก็ยังไม่อยู่หมด
โทรบอกกูเดี๋ยวว่าเอามา
เราพาไปเถอะเราเอา นั่น
เอ้ยนั่นนี่
เอามาแล้วเนี่ยแต่เฮือนบ่เนี่ย
ทางลูกพี่เขาเนี่ยโง่หรือว่าแต่เขา
มัน มันจังแล้วเลยกันวะ
จานให้พ่อเผานี่ให้เผาแดด
ที่ไปเอาว่ามาครบด้วย
โอ้เป็ด หมูหมานเลยวะเนี่ย ฮะ หมูหมานเลย โอ้ย โอ้เป็ดตัวนี้มึงเนี่ยว่างามสามตัวมันลอยแข่งกัน โอ้ลอยน้ำแข่งกัน <laughs> ประธานมึงเนี่ยเป็ดลอยน้ำแข่งกัน สามตัว ลอยไปลอยมาปีอ่ะมาเบิ่งไอ้ พอกเงินกับพอก เตอะ ไอ้ ว่านแหผู้หนึ่งตึกสะดุ้งผู้หนึ่งว่านแห สารวัตรเงินนี่เพิ่นนี่ว่านแห พอกเตอะตึกสะดุ้ง ถือแต่ไม้บ่เดือน โอ้ยมันก็ลุบแล้วงมแต่ไม้บ่ได้งมป่า เวทก็ได้ เอา ภาพบรรยากาศนี่พี่น้องเบิ่ง ต่อคลิปหาปลาพี่น้อง แม่มันอยู่ในไม้นะบ่ ฮะ ของแล้วบ้าน
ของป่า
อืม ของปลา โอ้หมานอยู่นั่นหมานหมานหมานแล้วหมานแล้ว อ่า โอ้ยกขึ้นนู้นทาง มันปลาน้อยเนี่ยกำลังใหญ่เนาะปลาคนเลี้ยงโอ้หลายตัวอยู่ได้พุ่น อยู่ในแห หมานหลายตัวอยู่ในแห อ่ะเดี๋ยวเอาผ้ามาเบิ่งทางที่ก่อน มา ทางที่จัก พระอาจารย์ พระอาจารย์ทางนี้จักมาทางใดบ่บ่ทันได้ถาม
โอ้ยเกจิอาจารย์ได้
เออ ขออนุญาตเด้ออาจารย์เดินทางมาแต่ทางใด
ครับมาแต่ไอ้ผู้ด่านผาขาวครับ
ว่าโอ้มาไกลเติบอยู่เลยเนาะ
ห้วยไกลได้ครับหลายร้อยกิโลเลยครับ
หลายร้อยอยู่เลยเนาะน้ำมันแต่ละมื้อนี่ก็
บ่ได้เว้า
บ่ให้เว้าแม่นบ่
เบิดมื้อละหลายร้อย
หลายร้อย สัมภาษณ์
อืม
พระอาจารย์เพิ่นมาแต่ด่านพระขาวเอ้ย
อืม
ฟอร์จูเนอร์หมุนสองคันเลยเที่ยวนี้
<laughs> มาสันอาหารเพลอยู่โคกหนองนาบ่
มา
อ๋อ
สารอาหารเพลนำโคกหนองนาพี่น้องญาติโยมเพิ่นนิมนต์มา
อ๋อ
ก็เลยมาเบิ่ง
นี่เด้อสัน
ชมเบิ่ง
ประธานนี่เดินทางมาแต่ไสนี่
มาจากวัดโสภาราม
มาแต่วัดโสภารามบ่
มาจากวัดโสภาราม
โอ
วัน้นี้คุณน้อย
เออ มาสันข้าวปลากันบ่
อย่าลืม
อ่า
ถึงเวลาแล้วกลับบ้านนะ เดี๋ยวจะโดนว่าเอานะ
<laughs>
อย่าไปแก้คำพูด
เบิ่งพ่อครัวบ่ เบิ่งพ่อครัวเพิ่น กินหามดแดงบ่ โอ้ พ่อครัว เนี่ยหั่งอยู่นี่เด้อซะเบิดแล้ว น้อยๆเด้อเปลี่ยนบ่มีบ่
เนี่ยหางเงา
ฮะ
เนี่ยหางเงาพูด
อยู่เทิงบ่
ขึ้นถึงขึ้นทางมั้ง
ต้นอีหยังโอ้พุ่นเนาะหั่ง
เอ๊ะทาง
โอ้ลมเนาะ บรรยากาศลมขนาด ลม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 บรรยากาศลมเย็น นี่พระอาจารย์มาสันกับฟ้าอยู่ โคกหนองนา บรรยากาศบรรยากาศดีเลยพี่น้องญาติโยมไป ทางคุณก็ยัง ตึกป่ากันว่าพนันอยู่มุมผมก็ได้ ท่านได้จักตัวอยู่ได้จักตัวแล้วเดี๋ยวสะดุ้ง ปลาสะดุ้งได้จักตัวแล้วปลาสะดุ้งเลย ท่านได้พ่อปิ้งว่ะ เอ้ เจ้าของเจ้าของโคกหนองนาเพิ่นได้เนี่ย เอ้เจ้าของโคกหนองนา เออ ลงมาสันเขาปลาอยู่เจ้าของโคกหนองนาเพิ่น
เออแบบแบบน้อยก็ได้เนาะบ่ใช้โทรศัพท์ก็ได้แบบ
อ่า ได้
มัน
<laughs>
มันมีหลายแบบ
เนี่ย คุณเอาเป็ดก็แซวอยู่ท้องคุณก็ เป็ดก็เล่นเล่นลอยไปลอยมาอยู่ ได้จักตัวแล้วประธาน แหเด้อสันปลาแหเด้อ
นี่ก็ตัวใหญ่ดิ
ตึกเอาปลาใหญ่นั่นแหละ
น้ำไม่ไหล
โอ้ได้อยู่เนาะ
นี่นี่นี่เบิ้งเลยบ่
ได้เลยได้อยู่
ยกเบิ้งเลยนะ
เป็ดนี่ก็ลอยไปลอยมาเป็ด แต่ละวันงามก็นั่ง เป็นกำลังใจให้อยู่เทิง
ตั้งใจยังบุลงน้ำ
บ่ลงน้ำ โอ้ก็เลยน่ะอยู่เพิ่นก็ลงอยู่ว่าเพิ่นบ่ลงกันเลย
เลยมานี่มันลง
<laughs> เพิ่นบ่ลงแล้วมา
ลูกก็ขี้เหงื่อ
ว่ามันก็ธรรมดาแหล้ว
วานกลุ่มนี้จังเลย
เออ
วานกลุ่มฉลามเลยนะหือปากเดินนี่ไหม
เฮ้ยจิลงหือ
ป่าอยู่ป่าที่ฉลามบอล
เฮ้ยจิลง
เอาแล้วเอิ้นมาสารวัตรทีม
<laughs> โอ้เป็ดเราหลายอยู่เนาะ กำลังเป็นบ่าว
ก้อยเป็ดไปกินฮะ
ออกยิ้มปล่อยปลาน้องนี่บ่
เอาละ
กำลังใหญ่เนาะ
หน้ามันก็ ปล่อยปล่อยล่า
อืม
ปากเดินบอลเดิน ไปว่านกลุ่มฉลามเลยนะหือฉลามบอกบ้านมีปากเดิน
นั่นปลาอยู่หั่นสลามนั่น อยู่สลาม เป็ดอู้ไปอู้มาอยู่เป็ดกันเลย ยกขึ้น โอ้พี่เขตน้ำเนาะเวลาน้ำขึ้นพี่แล้วเนาะ น้ำมาเขตมันอยู่พี่แล้ว เขตน้ำ
ว่านแห่กวมนี่แล้วกวมแล้วเราฉลามขึ้นเลยกวมแห่ลงล้างก่อน
อ่า ฟังเพลงฟังเพลงอยู่
ปากเดือด ปากเดือดบอลมา ในสารวัตรทีมา ที่มาว่านงมปากเดือด ว่านปากเดือดเลยนะ
โอ้ปลาเลี้ยงเริ่มใหญ่แล้ว โอ้ยวานเถิด ข้าแต่สะเลาอยู่ <laughs> ทั้งที่เรายุกจะก็ได้เถื่อล่ะ ปลามันบ่อนท่าแล้วบ่จักเถื่อ บ่อนท่าแล้วปลา นี่แต่สั่งเขาวาน ยังอยากเบิ่ง วานให้เบิ่งแหน่ นี่หมานอยู่บ่
มานั่นแหละมันบ่อยากลงน้ำไม่ได้มันหนาว
<laughs> อากาศมันหนาวแม่นบ่
โอ้โหตัวน่ะ
นั่นมันไปอยู่มุมมันเบิด มุมทั้งเป็ดนั่นเป็ดเล่น ฮือตัวนั้นออกอยู่โลดนั่นฮือตัวนั้น
เออ
สลาม
มันก็มีอยู่หั่นเด้
อ่า ลี่อยู่ คาตาลี
เอาเด้อ
เอาโลดแล้วมักตอนใดก็เอาโลดเลย มักตอนไหน วาน กำลังวาน พระเอกช่องพระอาจารย์กำลังสิวาน หาปลา
บอนทุ่งหญ้าเลยใคร
บ่ขึ้นเนาะ มันบ่อนบ่ขึ้น จ้าความหัวเป็ดเด้อ <laughs> เอาเป็ดเลยบ่ เพราะแม่นหน้าฮ้อนใครเด่นละ
โอ้ย
อันนี้มันหน้าหนาวเฮ้ย เฮ้ย อิหยัง
เป็ดเลย
ตัวเป็ดเลย
ตัวเป็ดเลย
เอาขึ้นมึงรู้สิมันอยู่อ่ะ หันบ้วยล้นน่ะ นั่น
ถอน
นั่น
ถอนแน่น่ะ
คุณเอาบ้วยอยู่ นั่น
ถอน
เออ ไว้ คักนั่นแหละ หวานวะ โอ้ย ปล่อยปล่อยปล่อยอาจารย์ก็จบคลิปซ้ำนี่แหละพี่น้องไปเขามาเบิ่งก็ขอบคุณหลายๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่เด้อพี่น้องญาติโยม พบกันใหม่คลิปหน้า